สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน หนุ่มแทบขาดใจ ปลาคราฟ 112 ตัว รักเหมือนลูก ตายยกบ่อ เหตุญาติมาบ้านวันเดียว ผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งที่ใช้ชื่อว่าธนดล วุฒิสม ได้ออกมาโพสต์ภาพลงในกลุ่มชมรมคนรักปลาคราฟปทุมธานี โดยได้ระบุเนื้อหาดังนี้ ใครเคยเจอแบบนี้บ้าง ยกบ่อเจ็บปวดเหลือเกิน จนไม่อยากจะเลี้ยงต่อเลย เห็นปลาคนอื่นแล้วคิดถึงปลาตัวเองเหลือเกิน เลี้ยงมา 5-6 ปีไม่เคยตายไม่เคยเป็นโรค เลี้ยงดูแลอย่างดีอย่างมาก ที่เคยตายก็แค่กระโดด แต่นี่ 112 ตัวตายหมดภายในคืนเดียว ตอนเอาขึ้นจากบ่อทีละตัวทีละตัวน้ำตาเหมือนจะไหล คนไม่รักไม่เลี้ยงคงไม่เข้าใจ สาเหตุที่ตาย ตายเพราะขาดออกซิเจน ญาติผู้ใหญ่มาที่บ้านแล้วเขาไปถ่ายรูปปลา แต่เขาดันไปปิดออกซิเจนน้ำตก เพื่อที่จะได้ถ่ายรูปได้สวยขึ้น แต่เขาดันลืมเปิดกลับให้ ปิดตอนเย็นใกล้ๆ จะค่ำ ผมมาเห็นตอนเช้าตายหมดแล้วครับ ปกติก่อนนอนผมจะเดินดูปลาหมอ หรือไม่ก็นั่งสูบบุหรี่หน้าบ้าน ถ้าไม่ได้ยินเสียงน้ำตกผมจะรู้ได้ทันทีว่าออกซิเจนปิดอยู่ แต่วันนั้นตอนกลางวันผมรื้อต่อเติมบ้านทั้งวัน เพลียและเหนื่อยมากนั่งคุยกับช่างหลังบ้าน พอช่างกลับประมาณ 3 ทุ่มผมก็เข้าห้องนอนเลย โดยไม่ได้คิดถึงปลาแม้แต่นิดเดียว และมันน่าแปลกใจตรงแฟนผมจะไหว้พระกรวดน้ำทุกคืน แล้วเขาจะไปนั่งกรวดน้ำที่ใต้ต้นไม้ข้างบ่อปลาเสมอ แต่เขากลับไม่รู้สึกผิดสังเกตอะไรเลย ทั้งๆ ที่เขาเป็นคนละเอียดจะคอยดูแล สังเกตบริเวณบ้านอยู่เสมอ แต่คืนนั้นเขาไม่แม้แต่จะเอะใจหรือรู้สึกผิดปกติอะไรที่ไม่ได้ยินเสียงน้ำตกบ่อปลา อย่างไรทางทีมงานขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ ขอบคุณครับ